โอเคไปเลย พีพีกฤษฏ์ เอาเพลงใหม่มาร้องในอีเวนต์เลย
ครับผมก็เปิดตัวแบบอย่างยิ่งใหญ่กับนี่ละกัน Oppo Reno แปด ทีห้า
อ่า
จีครับผม
อ่า จริงๆแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ค่ะ
ก็ที่จริงดีใจครับผมก็ได้กลับมาร่วมงานกับทาง Oppo อีกรอบกับตัวเนี้ยครับ Reno แปด และที่จริงแบบอยู่ในครอบครัว Oppo ตั้งแต่ Reno สอง แล้วอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออดีใจมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่ว่าจะแบบกี่รุ่นกี่รุ่นก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแบบดีขึ้นดีขึ้นแบบทุกๆรุ่นเลยครับ
ค่ะแล้วมันพิเศษยังไงคะรุ่นนี้
ก็รุ่นนี้ก็เป็น The Portrait Expert นะครับ ก็จะมาพร้อมกับกล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ ถ่าย Portrait แบบคมชัดสวยทุกมุมมองครับ
อ่าได้ข่าวว่า crop ก็แบบเห็นเลยไกลๆก็เห็น
เห็นเลย เห็นเลยแบบว่าไม่ว่าจะแบบ zoom in zoom out อะไรเห็นหมดครับ
อ่าอ่ะฝากหน่อยแล้วกันค่ะ
ครับผมยังไงก็เออฝากกับ Oppo ด้วยนะครับผมกับทาง Oppo Reno แปด ที ห้า จี The Portrait Expert ครับ
อ่าอ่าพูดถึงลังเลเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ลังเลคือแบบมันเปรี้ยงมันปังมาก
ลังเลก็จะสู่ สอง ล้านวิวแล้วครับผมก็ขอบคุณแฟนๆ แล้วกันที่ให้การ support แบบทุกๆเพลงเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบตั้งแต่แบบ I Do It How You Like It Fireboy จนมาถึงเพลงลังเลครับผมก็ดีใจมากๆที่แบบเหมือนเขาก็ให้การ support กันก็เป็นอีกแบบอีกแนวหนึ่งที่พี่ยังไม่เคยทำ
อ่าจริงๆคือไม่ธรรมดาตรงที่ว่าได้เป็นเพลงแบบติดยอดวิวอันดับหนึ่งของ YouTube เลยนะปัจจุบัน
ครับผมก็ดีใจดีใจมากๆครับ ขอบคุณแฟนๆเนี่ยที่ช่วยกันปั่นวิวครับ
แล้วที่สำคัญคือ เอ็ม วี นี้มันก็เป็นการดึงไมค์พิรัชต์มามีผลงานในไทยครั้งแรกในในรอบหลายปีเลยค่ะไปพูดยังไง
ครับผม ครับ ครับ ก็พี่เบลแหละครับผมพี่เบลก็ได้พี่เบลมาทำมาช่วยในทำใน part เพลงให้ใช่ไหมครับพี่เบลก็แบบเหมือนไปชวนพี่ไมค์มาว่าแบบอยากมาเล่น เอ็ม วี น้องไม้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เขาไปคุยยังไงเหมือนกันก็ตกใจเหมือนกันที่พี่ไมค์ยอมมาเล่นครับผม
ค่ะมีคนบอกว่าหน้าเหมือนกันมากหน้าเหมือนอยู่แล้วเหมือนพี่ต่อแล้วพี่ไมค์ด้วย
น้าเหมือนเหรอ เป็นเนื้อคู่เหรอ
ร่วมกับพี่ไมค์เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกครับสนุกครับดีใจครับดีใจที่แบบเหมือนเราก็ติดตามผลงานพี่ไมค์มาตั้งแต่แบบ Full House ตั้งแต่แบบเป็นก๊อปไมค์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูตลอดแบบไม่ว่าจะเป็นแบบเวทีแล้วแบบมีรองเท้าแบบมีล้ออะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ดูมาตลอดครับผมเออก็ดีใจครับดีใจมากที่แบบเหมือนวันหนึ่งเราได้มาร่วมงานด้วยกันแล้วพอได้ร่วมงานกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าแบบตัวพี่ไมค์เขาก็น่ารักน่ารักจริงๆครับผมแล้วก็แบบ
เออ
พี่ก็แบบแต่พี่เขาขี้เขินอะไรอย่างเงี้ยอืม
จริงๆเราเป็นคนเลยแบบติดตามวงก๊อปไมค์มาก่อน
ติดตามครับติดตามติดตามหลายๆเพลงเลยครับ
เออ ตอนเด็กคือชอบใครมากกว่ากันระหว่างก๊อฟกับไมค์เนี่ย
ก็ต้องพี่ไมค์อยู่แล้ว
เออการันตีแล้ว ได้มาร่วมงานกับพี่ไมค์เนี่ยประสบการณ์เขามีแชร์อะไรให้เราด้วยไหมคะตอนแบบในกองเนี่ย
ก็ ก็เยอะนะครับผมเหมือนที่จริงพี่ไมค์เขามีประสบการณ์แบบด้านการทำงานวงการบันเทิงมาเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบเหมือนพอได้ทำงานกับเขาแบบอย่างซีนโหนสลิงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยเรานะเพราะว่าจริงๆแบบเหมือนตัวพี่เองเป็นครั้งแรกของพี่เหมือนกันที่แบบพี่ได้มาโหนสลิงอย่างเงี้ยครับผมเขาก็แบบเหมือนเขาเคยเล่นหนังหรือเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยที่แบบผ่านการโหนสลิงอะไรมาแล้วเขาก็แบบสอน
อืม
trick เราเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยลองแบบนี้ดูสิลองแบบนั้นดูสิอะไรอย่างเงี้ย
เออจะเป็นประสบการณ์หลายอย่างเลยนะโหนสลิงใหม่ด้วยเหรอรอบเนี้ย
โหนสลิงใหม่ด้วยเป็นครั้งแรกครับผม
อ่ามีอะไรใหม่ๆใน เอ็ม วี นี้ด้วยไหมคะ
ก็จะเป็นเคมีใหม่ๆมั้งครับเพราะว่าปกติแบบอ่าเหมือนปกติเราเราก็จะแบบ เราก็จะมีคนที่มาเล่นด้วยอยู่แล้วพระเอก เอ็ม วี อยู่แล้วอะไรเงี้ยพี่ไมค์ก็อาจจะเป็นเคมีใหม่ๆให้แบบแฟนๆได้เห็นกันด้วยครับ
ในกอง เอ็ม วี เห็นว่าพี่ไมค์ว่าเราเนี่ยแกล้งเขาอะค่ะ
หนูไม่เคยแกล้งเขา
เล่าหน่อย moment ว่าแกล้งอะไรบ้าง
เขาหนูไม่เคยแกล้งอะไรเขาเลยหนูก็เดินไปเล่นๆกับเขาอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆแบบอยากอยากไอ้นี่มากกว่าครับผม
เออ
ice breaking มากกว่าแบบเหมือนเราแบบเราก็อยากจะทำความรู้จักกับเขาสนิทกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเวลาเล่นกันจะได้แบบไม่เขินกันบ้าง
อ่าปรากฏการณ์คู่จิ้นอีกแล้วไงแฟนๆก็เออแฟนๆก็แบบว่าชวนแบบเคมีมันดีดีค่ะคู่นี้
คู่จิ้นอีกแล้วเหรอ ก็ให้เขาบินกลับมาสิพี่ก็รอเล่นกับเขาอยู่เนี่ย
เออที่สำคัญเพลงนี้เนี่ยลังเลค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะพอ feedback มันออกไปสี่จะสี่วันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะความรู้สึกพีมันรู้สึกหายเหนื่อยไหมคะ
ก็ที่จริงก็หายเหนื่อยนะครับเหมือนจริงๆกับโปรเจกต์เพลงทุกๆโปรเจกต์คือทางทีมแล้วก็ตัวพี่เองตั้งใจทำกันมากๆครับผมเราทำการบ้านกันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบบแนวเพลงที่จะออกหรือว่าคนแต่งอะไรอย่างเงี้ยจริงๆได้ครั้งนี้ก็ได้พี่แอมมาแต่งให้ด้วยอย่างเงี้ยครับก็จริงๆแบบหายเหนื่อยเหมือนกันทีมก็ happy ครับผมกับ feedback ที่ได้รับมาแล้วก็จริงๆแบบพี่ว่าขอบคุณพี่ไมค์ด้วยละกันขอบคุณพี่ไมค์ก่อนเลยที่แบบเหมือนเหมือนมาเล่น เอ็ม วี ครั้งนี้ให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่รู้สึกว่าแบบเออแบบรู้สึกแบบ appreciate มากแล้วจริงๆแบบเราเรารู้สึกว่าแบบ เหมือนเราก็ เหมือนก็เป็นแบบความฝันวัยเด็กของเราอะไรอย่างเงี้ยได้แบบได้เล่นแบบ เอ็ม วี กับแบบ ศิลปินที่เราเคยชื่นชอบตอนเด็กๆด้วยครับ
เออมาถึงจุดนี้แล้วเนาะที่สำคัญคือแฟนๆก็เลยงงว่าหลัง เอ็ม วี ออกเนี่ยมันมี ไอ จี Story ที่แบบว่าเรากับพี่ไมค์อ่ะเล่นแบบเหมือนกับเออสงครามกันเหรอ
ก็แบบมีมี repost กันอย่างเงี้ยแหละครับก็เหมือนแบบพอเรา
เออ
repost เขาเขา repost กลับอย่างเงี้ย
เออ
พี่ก็รู้สึกว่าอ่ะก็ก็สู้กลับสิอะไรอย่างเงี้ยเออก็เดี๋ยวรีกลับไปรีกลับไปรีกลับมาอย่างเงี้ยครับ
เออแต่เหมือนกับว่าเอ็มแบบ ไอ จี Story คู่บิวกินก็สู้ไม่ได้นะ <laughs> ปังกว่านะ
ก็บิวกินเขาแบบวันนั้นไปถ่ายงานด้วยกันพอดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกเขาว่าลง story ให้หน่อยได้ไหมโปรโมทเพลงให้หน่อยสิอย่างเงี้ย
อ่าคราวนี้เรา
เขาบอกว่าก็ถ่ายเขาสิอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะมีเพลงเยอะมากเลยค่ะพีพีแต่ยังไม่มีเพลงเศร้าเมื่อไหร่จะออกเพลงเศร้า
เพลงเศร้าเหรอครับ
ใช่
ก็จริงๆก็เพลงจริงๆพี่ตั้งใจทำไว้ห้าเพลงครับผมเป็นแบบมินิอัลบั้มครับตอนนี้ก็ปล่อยไปสองเพลงแล้วภายใต้ ppkritt Entertainment ก็จะเป็น Fireboy แล้วก็ลังเลครับผมก็เดี๋ยวอีกสามเพลงจะเป็นแนวไหนหรือเป็นยังไงจริงๆพี่ว่ามีแน่นอนครับผมเดี๋ยวก็จะเพราะว่าตั้งใจทำให้ทุกๆเพลงมันแตกต่างกันอยู่แล้วด้วยครับผมก็รอติดตามแล้วกันครับว่าเพลงต่อไปจะเป็นแนวไหนครับ
เรื่องการร้องแน่นอนว่าได้เรื่องการแสดงก็ได้เรื่องเต้นล่ะครับพีตอนนี้เรารู้สึกว่าเราพัฒนาไปแบบไกลขนาดไหน
ก็พยายามพยายามพัฒนาอยู่แล้วกันครับผมเป็นคนแบบออก step ไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
อ่า อ่า
เราพูดได้อย่างเดียวเราแบบเต้นโยกย้ายอะไรไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เราเต้นไม่ตรงจังหวะ
ก็มีแบบคร่อมจังหวะบ้างเกินจังหวะบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แต่ว่าพยายามพัฒนาอยู่เพราะว่าจริงๆแบบเหมือนใน
มีใคร
process ของ fan meeting ครั้งนี้ด้วยจริงๆก็มีกับการซ้อมร้องซ้อมเต้นที่เยอะพอสมควรเลย
อ่าแสดงว่าถ้าใครจะเห็นว่าพีพีเต้นหนักได้เนี่ยต้องไป fan meet ใช่ไหม
อย่าคาดหวังกันอย่าคาดหวังว่าหนักมากละกันเออแต่จะพยายาม
แล้ว fan meet เป็นยังไงบ้างคะ
Fan meet เหรอครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงซ้อมกันครับผม เรื่องโชว์ เรื่องการวางโชว์อะไรต่างๆ ก็ก็ก็วางกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็ซ้อมกันครับผม แล้วก็แบบมีการแบบไปเจอกับ guest ที่เราเอาพามาในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยครับ ใน fan meeting ครั้งนี้ครับ
Guest จะมีบิวบิวกิ้นด้วยไหมคะหรือว่าต้องความลับอยู่
ก็ที่จริงบิวกิ้นเขาจะมาหรือเปล่า
เราชวนเขาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
เราก็ชวนชวนเขาไปแล้วบ้างเลยไม่รู้ว่าเขาไม่รู้ว่าเขารับหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะช่วงนี้คิวเขาแน่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ่อนอกจากอีเวนท์ที่เราเห็นในไทยจริงๆคือเราก็ไปปารีสมาเหมือนกันเพิ่งกลับมาเนี่ยไปทำอะไรคะ
ก็ที่จริงไปที่ปารีสก็ได้ไปร่วมโชว์ ไปดูโชว์ครับผมของทาง Celine ครับ
อารู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ดีใจครับดีใจมากๆตั้งแต่ตั้งแต่เขาติดต่อมาอย่างเงี้ยครับผมจริงๆก็ที่จริงเราไปในฐานะเอ่อลูกค้าคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนทางแบรนด์ก็ติดต่อมาหาพี่ว่าแบบน้องพี่สนใจไหมว่างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราก็เราที่จริงเราค่อนข้างแน่นแหละครับผมแต่พอเป็นเป็นเอ่อประสบการณ์ที่ดีซึ่งตัวพี่เองพี่ก็รู้สึกว่าพี่พี่มีความชอบกับแบรนด์นี้อยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบหมายความว่าเราก็มี passion กับสิ่งนี้อยู่แล้วเรารู้สึกว่าเออสักครั้งหนึ่งถ้าเขาชวนเราไปเราก็รู้สึกว่าเออเราก็อยากไปทำตรงนี้ให้เต็มที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบได้ได้ร่วมไปดูโชว์ของทาง Celine ครับ
ได้เป็นวันเดียวกันกับพี่ลิซ่าไหมคะ
ใช่ใช่ครับจริงๆก็มันเป็นเป็นโชว์เดียวกันที่ไปดูเนี่ยแหละครับ
อ่าเจอมีการทักทายไหมคะที่นู่น
ก็เดินผ่านเดินผ่านกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่กล้าทักเขาว่าไม่รู้ว่าเขายุ่งหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยแต่ทางแบบผู้จัดการเราป้าพี่อะไรเงี้ยก็ได้มานั่งกับเราด้วยแล้วเขาก็แบบตะโกนว่าแบบเออน้องลิซ่าขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ซึ่งแบบเหมือนเขารีบจริงๆเขาก็เขาก็ตะโกนมานะว่าแบบอุ๊ยเดี๋ยวขอโทษนะคะกำลังแบบว่าไปข้างหน้าแบบหนูต้องรีบไปนั่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตะโกนกลับมาอะไรเงี้ยก็น่ารักครับผม
เออ แสดงว่าเขาก็เห็นหน้าเราปั๊บปุ๊บจำได้เลย
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าจริงๆจริงๆก็มีคนมาทักมาหลังบ้านเหมือนกันว่าแบบเหมือนก็มีพี่ๆทีมที่เขารู้จักกับกับกับทางทีมของลิซ่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็ทักมาบอกว่าเออแบบเรากลับไปหรือยังเพราะว่าแบบเขาตอนนั้นเขารีบจริงๆเขาเลยได้ไม่ได้มีโอกาสถ่ายด้วยอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเออไม่เป็นไรครับฝากขอบคุณเขาด้วยอะไรเงี้ยที่แบบเออจำเราได้ด้วยครับ
เราถือว่าเป็น icon สำหรับการแบบวงการแฟชั่นเลยรู้สึกกดดันไหมคะที่ทุกวันจะต้องแบบเป็นรันเวย์
ก็จริงๆก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นเรียกว่าเป็นไอคอนได้หรือเปล่าที่จริงเราก็แค่แบบรักการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมก็ทุกวันกดดันไหมหลังๆก็อาจจะแบบมีแบบ drop ๆลงมาบ้างเพราะว่าแบบเหมือนช่วงนี้ซ้อมเยอะเลยซ้อมเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยบางหลังๆเสื้อออกจากบ้านก็แบบเสื้อยืดกางเกงวอร์มละ
เหนื่อย เออ อา
อะไรอย่างเงี้ยครับผมอืมแต่ว่าอืมก็แล้วแต่วันเนี่ยแหละครับที่แบบจริงๆถ้าวันไหนเรารู้สึกว่าเราอยากสนุกขึ้นมาเราอยากแบบใส่
เห็น
accessory ขึ้นมาก็แบบลุกขึ้นมาใส่อะไรเงี้ยพี่ว่ามันแล้วแต่วันแล้วแต่อารมณ์ของพี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เห็นไป go inter หลายรอบมากมีจริงๆมีงานแบบว่าเป็นงาน go inter ไหมคะงานแสดงงานอะไรแบบนี้กับร่วมกับต่างประเทศอะ
ที่จริงก็มีวางโปรเจกต์ไว้นะครับผมมีคนเสนอมาเหมือนกันแต่ว่าจริงๆตอนนี้เหมือนอยู่ในช่วง period ที่เราต้องเคลียร์งานตรงนี้ของเราให้เสร็จก่อนด้วยในใน fan meeting ครั้งนี้ด้วยครับผมแล้วก็จริงๆแบบเหมือนรอ รอ process ที่กำลัง upcoming ขึ้นมาด้วยครับผมก็ก็มีวางถ่ายไว้อยู่ครับ
เป็นประเทศอะไรคะที่ติดต่อเข้ามา
ที่จริงที่จริงเราก็มีหลายหลาย ๆ ประเทศเนี่ยแหละครับผมก็แบบ
เพื่อนบ้านเรา
เพื่อนบ้าน
ฟิลิปปินส์จีน
เอเชียอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่าถ้าไปนี่ต้องเตรียมความพร้อมยังไงคะพีพีนอกจากเรื่องการเคลียร์งานแล้ว
ก็ที่จริงพี่ว่าที่จริงจริง ๆ ก็ก็ก็อยากไปนะครับผมเหมือนแต่เราต้องเคลียร์ตารางให้ดีมีการจับตารางการฝึกซ้อมด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงๆแบบถ้ามีโอกาสได้ไปก็คิดว่าถ้าไปครั้งแรกก็อยากจะไปกับบิวกิ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็พยายามจะหาคิวกันหาคิวให้มัน
อ่า
matching กันอยู่ครับผมเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีงานที่แบบรับกันไว้ด้วยครับก็ช่วงนี้แบบไทม์ไลน์มันค่อนข้างจะเหลื่อมๆกันนิดนึงครับ
โอเคสุดท้ายฝากงานเลยดีกว่าค่ะ
ครับผมก็สุดท้ายนะครับฝาก Oppo Reno เจ็ดเอ้ย Oppo Reno แปด จี ห้าจี ด้วยนะครับผม The Portrait Expert นะครับแล้วก็ฝากเพลงลังเลนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะพี่พีพี่